บริษัทน้ำเพชรนะครับ เขามีหุ้นอยู่ด้วยกัน2ชนิดก็คือหุ้นบุริมสิทธิ์กับหุ้นสามัญนะครับกิจการบอกว่าจะจ่ายเงินปันผลจากกำไรสุทธิทั้งหมด หมายความว่ากิจการมีกำไรสุทธิประจำปีเท่ากับเท่าไหร่จะเอาเงินกำไรสุทธิทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไปจ่ายเงินปันผลทั้งหมดดังนั้นก็หมายความว่ากำไรสุทธิเท่าไหร่เงินปันผลเท่านั้นนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าในแต่ละปีก็มีกำไรสุทธิ ของแต่ละปีดังต่อไปนี้ก็คือปีที่1 30,000 ปีที่2 40,000 ปีที่3 90,000 และปีที่4 210,000 บาทนะครับคำสั่งบอกว่าให้คำนวณหุ้นแต่ละชนิดก็คือทั้งหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ว่าจะได้รับเงินปันผลต่อหุ้นเท่าไหร่ ในแต่ละปีนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็มาวิเคราะห์โจทย์นิดนึงว่า หุ้นบุริมสิทธิ์ 5% เป็นชนิดสะสมคำว่าชนิดสะสมก็คือว่าแม้กิจการจะยังไม่ได้จ่ายเงินปันผลแต่ว่ามันจะสะสมรวมๆกันมาแล้วก็เอามาจ่ายในอนาคตเมื่อกิจการมีเงินเหลือพอนะครับคำว่าสะสมนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เรามาแสดงการคำนวณกันนะครับเริ่มต้นเลยผมจะคำนวณว่า บริษัทน้ำเพชรนั้นจะต้องจ่ายเงินปันผลให้แก่หุ้นบุริมสิทธิ์ ปีละเท่าไหร่เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบจ่ายแต่จะจ่ายเป็นเงินสดในปีนั้นหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรามาคำนวณก่อนว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องรับภาระที่จะต้องจ่าย ปีละกี่บาทนะครับ เวลาคำนวณก็คือ เราไปดูที่มูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์นั้นมีจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 10,000 หุ้น คูณด้วยราคาตามมูลค่านะครับคูณด้วย100นะครับ ก็จะกลายเป็นมูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับเท่ากับ1 ล้านบาท เขาบอกว่า หุ้นบุริมสิทธิ์ชนิด 5% ก็หมายความว่า เราก็ต้องเอา1ล้านซึ่งเป็นราคาตามมูลค่าคูณด้วย 5% นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 50,000 บาท นี่คือภาระหน้าที่ของบริษัทน้ำเพชรนะครับที่จะต้องจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ปีละ 50,000 บาทคราวนี้อยากจะรู้ว่า 50,000 บาทนั้นเป็นเงินปันผลต่อหุ้นเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาตัวเงิน 50,000 บาทตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวเงินหน่วยเป็นบาทนะครับหารด้วยจำนวนหุ้นซึ่งมีทั้งสิ้นคือ 10,000 หุ้น เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้เขาบอกมาว่าให้หาเงินปันผลต่อหุ้นนะครับดังนั้นเอาเงินปันผลตั้งแล้วหารด้วยจำนวนหุ้นก็จะออกมาเป็นเงินปันผลต่อหุ้น เท่ากับนะครับ 5 บาท ต่อหุ้น คือภาระหน้าที่ของบริษัทน้ำเพชรนั้นจะต้องจ่าย เงินปันผล นะครับให้หุ้นละ 5 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดสะสมครับ ต่อไปนะครับเมื่อเรา ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาแสดงการคำนวณกันนะครับ เรารู้แล้วว่าน้ำเพชรจะต้องจ่าย เงินปันผลให้แก่หุ้นบุริมสิทธิ์5 บาทต่อหุ้นทุกๆปีนะครับถ้าปีไหนไม่มีกำไรก็ไม่ต้องจ่ายแต่ว่ามันจะต้องสะสมเอาไว้จ่ายตอนที่มีกำไร ผมจะทำคอลัมน์ขึ้นมา4คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่1ก็คือปี ที่ คอลัมน์ที่2ก็คือเงินปันผล เงินปันผลตรงนี้ก็คือเงินปันผลที่เขาจ่ายทั้งหมดเลยทั้งปีนะครับแต่ละปีจ่ายเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็คือเงินปันผลที่หุ้นบุริมสิทธิ์จะได้รับนะครับของหุ้นบุริมสิทธิ์ และ อีกช่องหนึ่งก็คือเงินปันผลที่หุ้นสามัญจะได้รับนะครับ อันนี้เขียนย่อๆนะครับ มี4ปีนะครับปีที่1 2 3 4นะครับ ต่อไป เราก็ลอกจากโจทย์มาใส่เลยนะครับว่าในแต่ละปีนั้นบริษัทน้ำเพชร จ่ายเงินปันผล ทั้งสิ้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขาบอกมาเลยว่าเงินปันผลที่จ่ายก็คือมูลค่าของกำไรสุทธิทั้งหมดนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ลอกจากโจทย์มาได้เลยว่า ปีที่1 30,000นะครับ มีกำไรสุทธิ 30,000 ก็ต้องจ่ายเงินผล 30,000 ด้วยนะครับ ปีที่2 40,000 ปีที่3 90,000 ปีที่4 201,000 ต่อไปเราก็มาแสดงการคำนวณกันนะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อบริษัทจ่ายเงินปันผลเงินปันผลดังกล่าวนั้นจะต้องจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อนแล้วส่วนที่เหลือถึงจะจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นสามัญนะครับเรามาดูกันนะครับ ปีที่1เนี่ยเขาจะจ่ายเงินปันผล 30,000 แต่เราเคยคำนวณกันมาแล้วว่า หุ้นบุริมสิทธิ์นั้นจะต้องได้รับเท่ากับเท่าไหร่ครับ หุ้นบุริมสิทธิ์นั้นจะต้องได้รับปีละ 50,000 บาท นะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาควรจะต้องได้รับเงินปันผลปีละ 50,000 บาทแต่บังเอิญบริษัทน้ำเพชรปีที่1นั้นมี กำไร 30,000 และจะจ่ายเงินผล 30,000 นะครับดังนั้นก็แปลว่าบริษัทน้ำเพชรนั้นจ่ายเงินปันผลให้แก่หุ้นบุริมสิทธิ์นั้นได้ไม่ครบนั่นเองนะครับ ผมก็จะเขียนออกมาเป็นกำไรต่อหุ้นดังนี้นะครับว่า หุ้นบุริมสิทธิ์นั้นจะได้รับเงินปันผลต่อหุ้นเท่ากับเท่าไหร่เนื่องจากโจทย์เขาบอกมาว่าให้ระบุเป็นเงินปันผลต่อหุ้นนะครับ เราก็รู้ว่า ทั้งหมดมี 30,000 แต่ว่าต้องจ่าย 50,000 ดังนั้นเอามาลบกัน เหลือเท่ากับ 20,000 20,000 นั่นคือยังไม่ได้จ่าย ยังไม่จ่ายในปีนี้นะครับ สรุปก็คือว่าจะจ่ายกันจริงๆเนี่ยคือ 30,000 และยังไม่ได้จ่าย 20,000 นะครับ คราวนี้เขาให้คำนวณเป็นเงินปันผลต่อหุ้น ผมก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ เมื่อปีนี้จะจ่าย 30,000 ก็เอา 30,000 ตั้ง หุ้นบุริมสิทธิ์มีจำนวนทั้งสิ้น 10,000 หุ้น หาร 10,000 เพื่อให้มันออกมาเป็นเงินปันผลต่อหุ้น ดังนั้นก็ได้คำตอบว่าเท่ากับ 3 บาท ต่อหุ้น ช่องนี้คือช่องที่จ่ายเงินปันผลให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ ดังนั้นก็ตอบได้ว่า จ่ายเงินปันผลบุริมสิทธิ์ต่อหุ้นคือ 3 บาท ต่อหุ้น และ ค้างไว้ ตัวนี้ยังไม่ได้จ่ายนะครับ 20,000 บาท เมื่อยังไม่จ่าย 20,000 บาทก็เอา 20,000 ตั้ง หารด้วยจำนวนหุ้นก็คือ 10,000 หุ้น ก็คือค้างไว้เท่ากับ 2 บาทต่อหุ้นนั่นเอง ค้างไว้ 2 บาท เนี่ยนะครับ เขาให้ตอบเป็นเงินปันผลต่อหุ้นก็ต้องทำเป็นเงินปันผลต่อหุ้นนะครับ จะเห็นว่าปีที่ 1 นั้นเงินไม่เพียงพอจ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ดังนั้นหุ้นสามัญหมดสิทธิ์ได้รับเลยนะครับ ดังนั้นก็ผ่านหุ้นสามัญไม่ได้รับนะครับ นี่คือปีที่ 1 นะครับ ปีต่อไปต่อไปก็ทำเหมือนกัน ต่อไปปีที่ 2 นั้นเขาจะจ่ายเงินปันผล 40,000 เมื่อจะจ่ายเงินปันผล 40,000 เนี่ย หุ้นบุริมสิทธิ์ควรจะต้องได้รับปีละ 50,000 นะครับเขาควรจะต้องได้รับปีละ 50,000 แต่ว่าบริษัทน้ำเพชรจ่ายแค่เพียง 40,000 ก็จะเหลือเท่ากับ 10,000 ดังนั้นเอาตัวนี้ก่อนเลย แปลว่าหุ้นบุริมสิทธิ์จะได้รับ 40,000 บาท 40,000 บาททำเป็นต่อหุ้นก็คือเอา 40,000 หาร 10,000 ก็คือได้รับ 4 บาท ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ถามว่าและปีนี้ค้างเท่าไหร่ ก็ค้าง 1 บาท ต่อหุ้น ปีนี้นะครับสำหรับปีที่ 2 นั้นค้าง 1 บาทต่อหุ้น แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนั้นมันค้างไว้ 2 บาท ดังนั้น ก็ควรจะต้องเอาของเก่าไปบวกกับของใหม่ด้วย ก็คือ 2 บาทต่อหุ้นของเก่าบวกกับของใหม่ในปีนี้อีก 1 บาทต่อหุ้น ดังนั้นรวมกันก็คือ ค้างทั้งสิ้นในปีที่ 2 ก็คือค้างไว้ 3 บาทต่อหุ้นนะครับ ดังนั้นก็ตอบว่าค้าง ไว้ 3 บาทต่อหุ้น มันจะต้องเอาของเก่ามารวมด้วยนะครับ อันนี้ 3 บาทนั้นประกอบด้วย ปีนี้นะครับ 1 บาทต่อหุ้น และปีเก่าอีก 2 บาทต่อหุ้นรวมกันคือ 3 บาทที่ค้างไว้ คราวนี้สำหรับหุ้นสามัญล่ะครับ จะได้รับเงินปันผลไหมก็ไม่ได้รับ เพราะว่า แม้กระทั่งหุ้นบุริมสิทธิ์ยังได้รับไม่ครบเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูปีที่ 3 นะครับ จ่ายเงินปันผล 90,000 หน้าที่ต้องจ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ 50,000 บาท ดังนั้นก็จ่ายให้ ก็ควรจะต้องจ่ายให้เท่ากับเท่านี้นะครับ 50,000 ต่อปี ก็จะเหลือ 40,000 ปกติก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า ในปีที่ 3 จะแตกต่างจากปีก่อน เนื่องจากปีที่3เนี่ยลบกันแล้วเนี่ยมันมีผลต่างเหลืออยู่ 40,000 ซึ่งแปลว่ามันยังมีเงินเหลืออยู่ เมื่อมีเงินเหลืออยู่นั้น ก็จะต้องเอาเงินที่เหลืออยู่นั้น ไปจ่ายเงินปันผลให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ที่บริษัทน้ำเพชรนั้นเคยติดค้างเอาไว้ในอดีตครับ เนี่ยนะครับ มันเหลือ 40,000 เนี่ย 40,000 บาทเนี่ยนะครับ เราก็ย้อนกลับไปสิครับว่า ในอดีตนั้นเขาค้างกันไว้ 30,000 บาทนะครับ ออกมาก็เป็น 3 บาทต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นก็ได้ข้อสรุปว่า 40,000 คือเงินที่เหลืออยู่ หลังจากที่หักของปีนี้แล้ว ดังนั้นไปหักกับ ของเก่าที่ค้างเอาไว้ 3 บาทต่อหุ้นก็คือ 30,000 บาทนะครับ ก็จะเหลือเท่ากับ 10,000 บาท 10,000 บาทตัวนี้เป็นของใครครับ ก็เหลือเป็นหุ้นสามัญนั่นเอง เพราะบอกแล้วว่าเงินที่เหลือจากจ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วจะเป็นของหุ้นสามัญ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ เราจะเห็นว่าในปีที่ 3 นั้น จ่ายเฉพาะปีนั้นจ่ายไป 50,000 บาท คือหน้าที่ต้องจ่าย 50,000 บาทต่อปีอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือของใหม่ในปี ที่3เนี่ยนะครับ ใหม่จ่ายให้เต็มที่ ส่วนของเก่านั้นค้างไว้ 30,000 ก็จ่ายให้เต็มที่ด้วย ที่เคยค้างติดไว้ทั้งหมดนั้นก็เอามาจ่าย นะครับ อันนี้คือของเก่า ดังนั้นสรุปว่าในปีที่ 3 ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์จะได้รับเงินปันผลเท่ากับเท่าไหร่ ก็ตอบได้เลยว่าเอา 2 ตัวนี้มารวมกัน เขาได้รับของใหม่และก็ของเก่าที่ติดค้างทั้งหมด รวมกันคือ 80,000 บาทครับ เนี่ยนะครับ 50,000 กับ 30,000 ใหม่กับเก่ารวมกันคือ 80,000 บาท เราก็ต้องมาตอบว่าในปีนี้หุ้นบุริมสิทธิ์จะได้รับเงินปันผลต่อหุ้นเท่ากับเท่าไหร่ รู้แล้วว่าได้เงิน 80,000 บาท ก็หารด้วยจำนวนหุ้น จำนวนหุ้นของบุริมสิทธิ์ก็ 10,000 หุ้นเหมือนเดิม ดังนั้นก็ตอบได้เลยว่ามันคือ 8 บาท ต่อหุ้นนะครับ ปีนี้บุริมสิทธิ์ได้รับ 8 บาทต่อหุ้น มีค้างไหมครับ ไม่มีค้างแล้วเพราะว่าของเก่าเอาไปจ่ายแล้ว ดังนั้นก็ไม่มีค้างนะครับ ตอบได้เลยว่า 8 บาทต่อหุ้นแล้วก็จบแค่นี้ นะครับ ส่วนหุ้นสามัญได้รับเท่าไหร่ครับ หุ้นสามัญได้รับ 10,000 บาท 10,000 บาทนั้นทำออกมาเป็นต่อหุ้น ทำยังไงครับสำหรับหุ้นสามัญ สำหรับหุ้นสามัญเราก็ต้องไปดูว่าหุ้นสามัญนั้นมีจำนวนหุ้นเท่ากับกี่หุ้นครับ ตัวเงิน 10,000 บาท คือตัวนี้นะครับ หารด้วยจำนวนหุ้นของหุ้นสามัญเขาบอกมาว่าหุ้นสามัญมีทั้งสิ้น 20,000 หุ้น ก็หารด้วย 20,000 หารกันออกมาแล้วก็คือ 0.5 บาท ก็คือ ครึ่งบาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็เอาไปใส่เลยว่าตรงนี้หุ้นสามัญได้รับ 0.5 บาท ต่อไปนะครับ ปีสุดท้ายปีที่ 4 ปีที่ 4เนี่ยบริษัทจ่ายเงินปันผลทั้งสิ้น 210,000 แน่นอนว่าของเก่าไม่มีค้างแล้วดังนั้น ในปีที่ 4 นั้นหุ้นบุริมสิทธิ์ก็จะได้รับเต็ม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 คือเท่ากับเท่าไหร่ครับเต็มเต็มก็คือ 50,000 ตอบมาเป็นเงินปันผลต่อหุ้นก็หารด้วยจำนวนหุ้นของบุริมสิทธิ์ ก็ตอบได้เลยว่าก็คือ 5 บาทต่อหุ้นนั่นเอง แล้วเงินเหลือเท่าไหร่ครับหลังจากจ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์แล้ว มี 210,000 จ่ายให้กับบุริมสิทธิ์ 50,000 บาท ก็จะเหลือทั้งสิ้น 160,000 160,000 นั้นเป็นของหุ้นสามัญทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเป็นของหุ้นสามัญทั้งหมดเราก็อยากจะรู้ว่าแล้ว เงินปันผลต่อหุ้นสามัญ เท่ากับเท่าไหร่ก็เงินมาเหลือ 160,000 ก็เอา 160,000 ตั้งเป็นของหุ้นสามัญทั้งหมดหารด้วยจำนวนหุ้นสามัญก็คือ 20,000 หุ้น หารกันแล้วก็คือ 8 บาทต่อหุ้นนะครับขอเน้นนะครับว่า 8 บาทต่อหุ้นนะครับ หารกันแล้วก็คือ 8 บาทต่อหุ้นดังนั้นหุ้นสามัญก็จะได้รับเท่ากับ 8 บาทต่อหุ้นนะครับเขาถามเป็น เงินปันผลต่อหุ้นเราก็ตอบเป็นต่อหุ้นหมดเลยเห็นไหมฮะ